สวัสดีค่ะ พบกับช่อง CHIM Channel นะคะ วันนี้เสื้อคุณใช่ปะใส่เสื้อตัวเดิม เอาจริงๆอ่านคลิปวันเดียวกันนั่นแหละค่ะ วันนี้มาปลูกต่อค่ะ เป็นพันธุ์บูทเจ็ดนะคะ บูทเจ็ดสองต้นนี้ ไซส์ใกล้เคียงกันต้นนี้แบบ ต้นใหญ่กว่าใหญ่กว่าต้นนี้มาดูใกล้ๆมาดู เป็นเราเรียกว่าน้องแมงกะพรุนนะคะ น่ารักค่ะ เดี๋ยวเราจะเอาลงกระถางเป็นไซส์เล็กนะคะ ไซส์นี้ค่ะ ไซส์สี่นิ้ว กระถางไซส์สี่นิ้วของเรา กระถางเก่าแหละ เพราะว่าเคยปลูกเหมือนกันแต่แบบมีคราบสกปรกอะ แล้วก็มาใช้งานใหม่ ที่ลงเพราะว่า ต้องนำน้องกลับบ้านค่ะ แล้วเอากลับสภาพนี้มันลำบาก เลยลงดินดีกว่า พามาดูอะโวคาโดอีกสายพันธุ์หนึ่งนะคะ ลูกใหญ่มาก ดูดิ แต่ว่า ยังแบบยัง แข็งอยู่เลยค่ะ ยังรับประทานไม่ได้นะคะ ไว้เดี๋ยวถ้าเกิดว่า น้องสุกแล้ว เดี๋ยวจะผ่าให้ดูนะคะ แล้วก็จะให้ดูเมล็ดว่าเป็นคิดว่าถ้าทรงอย่างเงี้ยน่าจะเป็นเมล็ดเมล็ดกลมๆอ่ะ ใหญ่มากอืมให้ดู ให้ดูเนื้อ เนื้อสวยนะคะ พันธุ์เนี้ย อร่อยด้วย มีความแบบหวานหวาน หวานมันและหวาน ได้เมล็ดมาแล้ว นี่ เมล็ดนี้เราจะไปทำการ ล้างน้ำ และปอกเปลือก แล้วก็จับแช่น้ำนะคะ ตอนนี้นะคะเราได้ล้างน้ำน้องเรียบร้อยแล้ว ทีนี้ก็มาปอกเปลือกหุ้มเมล็ดกันค่ะ แอบกินเนื้อเนื้อเมล็ด นี่ปอกเสร็จแล้วค่ะ อย่างที่เคยพูด ในคลิปก่อนๆนะคะคือถ้าเกิดว่า ถ้าเกิดว่ามีอะไรภาชนะที่มันใส่ได้พอดีอะ ใส่เข้าไปแต่เนี้ยไม่ได้ ถ้าเกิดว่ามีไม้จิ้มฟันก็ใช้ไม้จิ้มฟันเสียบเลยนะคะ เสียบสีด้านให้มันอยู่ลอยน้ำอย่างนี้ ให้มันแช่อยู่เนี่ยอืม ให้ก้นอะมันจุ่มน้ำแต่อันเนี้ยไม่พอค่ะ เดี๋ยวขอไปหาไม้จิ้มฟันก่อน และแล้วเราก็ได้ไม้จิ้มฟันมาแล้วค่ะ แต่ว่า เจออันเดียวอ่ะ เราก็เลยคิดว่าเราจะหักเป็นสองท่อน อ่ะ หัก แล้วก็ จิ้มน้องไปสองข้างค่ะ ประมาณนี้แล้วกันเนาะ ฮึบ ใช้แรงค่ะ ใช้แรง จิ้มเข้าไปค่ะ ฮึบ เป็นการยึด อ่ะ แล้วทีนี้ได้ยัง อ้าย น้องหมุน เพราะฉะนั้นเราต้องหาอีกไม้มาจิ้มตรงนี้นะคะ เพื่อให้มัน balance กัน ไปตามหาไม้จิ้มฟันแล้วนะคะ ไม่มีอ่ะ มีแต่คลิปอ่ะ ก็เลยคิดว่าจะลองใช้คลิปอันเนี้ย เป็นตัวยึดนะคะ ลงไปในน้ำ แบบนี้ค่ะ เหมือนกับเป็นวูนะคะ อุ้ยยังไม่ได้ล้างจาน ตอนนี้น่าจะประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้วเนาะ เดี๋ยวเรามาดู คือ สงสารมากเลย คือเม็ดใหญ่แล้วก็ลูกใหญ่อะดูก่อนว่าแช่น้ำอยู่หรือเปล่า แช่น้ำอยู่เนาะ อืม อ่ะดูสิ มีไหม ยังไม่มีนะคะ ไม่รู้ว่าจะติดหรือเปล่ารากเนี่ย แอบลงไป ส่วนต้นนี้ค่ะ ขอแอบดูหน่อย ก็ยังไม่มีเหมือนกัน แต่ก็คือว่า เห็นไหมว่ามีแบบ มันเริ่มแตกอะ เออ เริ่มแตกแล้วอะ อืม คิดว่าต้นเนี้ย น่าจะมีรากนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูละกัน ละกันว่าจะใช้ระยะเวลากี่อาทิตย์รากถึงมา มาดูกัน จึง อืม ปริค่ะ นี่ นี่นี่นี่ข้างใน ข้างในเล็กๆเล็กๆ มาแล้วค่ะ ตัวเจ็ดอันแรก ส่วนต้นนี้นะคะ ดูพร้อมกันค่ะ โอ้ มาแล้วค่ะ ราก เห็นไหม นี่เต็มเลย เนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก รากออกมาแล้วนะคะ นี่ แล้วก็ปริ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 รอยปริ แต่ข้างบนอะยังปิดสนิทเลย ฝั่งนี้ก็คือปริเหมือนกัน ปริ รอ รอ รอดู อืม ประมาณนี้ นี่ นี่ แช่น้ำเหมือนเดิมเนาะ ตอนแรกต้นเนี้ย อัดอยู่ในแบบภาชนะเล็กๆ เราเปลี่ยนให้แล้วนะคะ เปลี่ยนให้เหมือนกับต้นนี้ อ่ะ มาดูต้นนี้ก่อน ชึบ โอ้ย มีนะ โอ้ มีเล็กๆอยู่ มีราก ราก ราก อ้าว ตรงนี้ก็ ตรงเนี้ย ที่จริงอ่ะเป็นรากอ่ะ แต่ว่าที่จริงอ่ะ น้องเป็นรากยาวออกมาแล้ว ยาวประมาณ หนึ่งถึงสอง เซนอ่ะ แล้วเราทำหัก ตอนที่เรา ตอนที่เราจิ้ม ไม้จิ้มฟันไปที่ตัวเมล็ดอ่ะ <laughs> เออ นี่นะคะ รากมาแล้วนะ เออ หัวก็เริ่มเปิดแล้วว่า หัวเริ่มปลีแล้ว ต้นนี้นะคะ มาดูต้นนี้กันค่ะ ชึบ โอ้โห รู้สึกเหมือน แมงกะพรุนเลยอะ เนาะ เหมือนไหม โอ้ดิ โอ้โห โอ้โห รากแบบเยอะมาก อ่ะ นิ่งๆอ่ะ มือนิ่งๆหน่อยเนี่ย รากแบบ เอ้ย มันก็มีเริ่มแบบ เริ่มมีรากเล็กๆเลยอะไรอย่างเงี้ยแล้วนะคะ เอ้ย อาทิตย์หนึ่ง แต่ว่าหัวยังไม่ หัวยังไม่เปิด แต่เราจะมาดูกันอาทิตย์ละครั้งนะ คลิปให้ดู อัปเดตนะคะ ตอนนี้น้องต้นนี้ค่ะ เอ้ย หัวใหญ่ นี่ราก รากมาเพิ่มขึ้นนะคะ แล้วก็ข้างในนี่นี่ใกล้โผล่แล้วค่ะ อีกนิดนึง อีกนิดนึง เสียงสูงเลย อีกนิดนึงจะโผล่แล้วอะ เนี่ยเห็นไหมเนี่ย เนี่ยยอดเนี่ย อีกนิดนึงจะโผล่ พ้น จากเมล็ดขึ้นมาแล้วค่ะ ส่วนต้นนี้ ต้นนี้มีโผล่มาแล้วค่ะ ส่วนรากนั้น ไม่ต้องพูดถึง เป็นน้องแมงกะพรุนไปแล้วค่ะ คือยาว รากยาวเลยล่ะ แล้วก็ขดอยู่ในเนี้ย เพราะว่า เพราะว่ากระถาง ไม่ใช่กระถาง ภาชนะคือเล็กเกินไปอ่ะ เพราะฉะนั้นวันนี้เราก็เลยจะมาเปลี่ยน เปลี่ยนภาชนะที่ใส่ เป็นตัวนี้ค่ะ เปลี่ยนภาชนะให้น้องกันค่ะ เนื่องจากว่า รากเนี่ยชน ชนก้น ก้นแก้วแล้วอ่ะ แก้วพลาสติก เราใช้นี่นะคะ เราใช้นี้แทนนะ อ่ะ เอาน้อง นำน้องออกก่อน น้องไว้ ไว้ที่ไว้ไหนดีอะ ถือ ถือเอาก็ได้ เทลงไปค่ะ คือน้ำอันเนี้ยเราเพิ่งเปลี่ยนเมื่อเช้าอะ เราคิดว่ามันยังสะอาดอยู่ ก็เทไปเลย ไม่พอ เทน้ำไปค่ะ ลองดูซิ ได้หรือยัง เอ่ย ลองดู ลองดู ได้ไหมอะ ยัง ยังอะ ฐานยังไม่จมน้ำ มันก็ราดต่อไปค่ะ ให้มันจมน้ำอะค่ะ นี่ เรียบร้อย อ่ะ เรียบร้อย ต้นที่หนึ่ง ต้นที่สองทำเหมือนกัน นี่ประมาณนี้เนาะ เรารู้สึกว่ายอดอะ ลำต้นอะมันใหญ่ อาจจะเป็นเพราะว่าใหญ่ตามไซส์ของขนาดเมล็ดหรือเปล่านะ ต้นนี้ที่มีแผลเยอะๆใช่ปะ ดูต้นนี้ก่อนก็ได้ น้องแมงกะพรุนนะคะ นี่ดูสิ น่ารักไหม เนี่ย อ่ะเก็บ ส่วนต้นนี้นะคะ ก็ตามต้นนี้มา ส่วนรากนั้นก็เยอะขึ้นนะคะ เป็นประมาณนี้ แช่น้ำค่ะ ติดทั้งสองเมล็ดเลย ตอนนี้ต้นทางขวามือสูงกว่าต้นทางซ้ายมือแล้ว แล้วก็ให้ดูใกล้ๆ ดูต้นต้นนี้ก่อนก็ได้ นี่เริ่มแตกยอดนะคะ มีใบออกมาแล้วค่ะ ลำต้นคือแบบใหญ่อะ เอากล้องไม่ซูม ดูต้นเล็กด้วย นี่นะคะ ส่วนรากนั้นนะคะ ให้ดูราก เพิ่มขึ้นค่ะ รากเพิ่มขึ้น รากฝอยมันเพิ่มค่ะ โตเร็วด้วยอ่ะ สูงนำอีกต้นไปแล้ว ต้นนี้ซึ่งแบบไม่มีแผลอะไรมาก อืม ต้นนี้รากยังไม่ค่อย ไม่ค่อยมีรากฝอยอะ ราก ราก นี่ค่ะ มา เดี๋ยวเราจะลงกระถางไซนี้กันนะคะ มาปลูกน้องต้นเล็กกันค่ะ บูทเจ็ดค่ะ เพื่อนๆ เราก็ต้องนำน้องออกมานะคะ นี่นะคะ เอาไม้จิ้มฟันออก โหแน่นอะ อืม เดี๋ยวไม่ออกอะ โอ๊ย ออกไปละไม้หนึ่งค่ะ อ่ะ ไม้ที่สอง อันนี้คลิปลวดค่ะ ดึงออกมาค่ะ น้ำเก็บไว้ใช้รดได้นะคะ ใส่ อันนี้ลองกระถางก่อนนะคะ ลองต้นกระถาง ใส่เนี่ย ก็เดี๋ยวขอ ขอกะก่อนนะคะ โอเค ใส่ไปได้เลยค่ะ ใช้พีทมอสเหมือนเดิมค่ะ พีทมอสที่เหลือจากไฮเดรนเยียค่ะ อ่ะ แล้วเราก็รดน้ำ รดเลยค่ะ พันธุ์ก่อนน่าจะเป็นแบบใบสีเขียวอ่อนอะ แต่ว่าอันเนี้ยดูสีดูสีสีใบดี ก็สวยดีเนาะ อร่อยด้วยพันธุ์นี้เราชอบ เสร็จเรียบร้อยต้นหนึ่งค่ะ แต่เราโรยข้างบนนะคะ แต่จริงๆอยาก อืม ไม่เป็นไรค่ะ โรยข้างบนก็ได้ เดี๋ยวน้องก็ละลายลงไปเอง อีกต้นหนึ่งต้นนี้ค่ะ ให้ดูก่อน อ่ะ ต้นนี้ ให้ดูลำต้น ต้นนี้จะใหญ่กว่าต้นเมื่อกี้นะคะ ต้นนี้ที่แบบเป็นแผลเยอะๆ รากก็เยอะด้วยค่ะ นี่รากค่ะ เอาออกค่ะ อุปกรณ์ ดูดิลำต้นใหญ่ใหญ่ อืม รอบนี้เราไม่ลืมนะคะ เราใส่ปุ๋ยนะคะ เลิลงไปค่ะ พอ แค่นี้พอค่ะ เติมดินให้เต็มเลยค่ะทุกคน รดน้ำค่ะ อ่า น้ำออกแล้วเนี่ย พอ น้ำออกก็คือพอ ตอนนี้เราปลูกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับพันธุ์บูทเจ็ดนี่ค่ะ ของกระถางเล็กนะคะ นี่ค่ะ น่ารักไหม จบแล้วนะคะ คลิปนี้หวังว่าเพื่อนๆคงชอบกันค่ะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้กับช่อง CHIM Channel ด้วยนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ